มาดูไก่กินอาหาร นะครับ ไก่นี่ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความขยันมีความอดทน ในการ หาอาหารหาอยู่หากิน ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าแต่ละวันแต่ละวัน ตี 3ตี 4ก็พากันขันส่งเสียงเจ้ยแจ้ว ลงจาก ที่หลับที่นอนออกหาอยู่หากิน ตั้งแต่เช้าได้กิน บ้างไม่ได้กินบ้าง ก็ขยันคุ้ยเขี่ยหาอาหาร ไม่เคยที่จะย่อท้อมีความอดทนต่อสภาพ อากาศแม้ว่าฝนจะตกแดดจะร้อน อากาศจะหนาวเย็นเยือกไม่เคยหวั่น โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยยิ่งน่าสงสารมากกับ บรรดา พ่อไก่แม่ไก่ลูกไก่ทั้งหลาย น่าสงสารจริงๆวันนี้ก็เพิ่งได้กินข้าวเต็มปากเต็มคำในตอน บ่ายๆแก่ๆตอนนี้แหละเพราะว่าตอนเช้าเนี่ย ฝนตกหนัก ไปหลบไปลี้ตรงไหนที่มัน จะหลบฝนได้ก็พากันไปหลบไปหลีกไปลี้ ตามสภาพ ที่จะไปหาหลบหา ลี้ หาที่ปลอดภัยหาที่หลบฝนได้น่าสงสารนะน่าสงสาร อันนี้ ไก่ซึ่ง เลี้ยงดูตามธรรมชาติ อาศัยอยู่บนต้นไม้นะ อาศัยอยู่บนต้นไม้บนยอดไม้ก็มีแล้วแต่ที่จะ หาที่พักที่ซุกหัวนอน ฝนตกลมแรงก็อดทนสุดยอดเลย มีความเพียรมากมีความอดทนมาก ไก่แต่ละกลุ่มแต่ละฝูงก็จะอยู่ใครอยู่เราก็จะมีหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝูง มีตัวผู้เป็นหัวหน้าฝูงคอยดูแล คอยกำกับ ลูกน้องตัวเองให้อยู่ในโอวาทให้อยู่ในคำสั่ง บางตัวก็เกะกะเกเรเหมือนกันก็เหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละ เพราะฉะนั้นไม่ว่าสังคม ใดก็แล้วแต่ก็ต้องมีหัวหน้า จะขาดหัวหน้าเสียไม่ได้ อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะกลุ่มนี้ก็ จะหาอยู่หากินเฉพาะกลุ่มของตัวเอง มีแม่ไก่แม่ลูกอ่อนด้วย มีลูกหลายสิบตัวด้วยกัน ที่น่าทึ่งก็คือแม่ไก่นี้สามารถเลี้ยงลูก ทั้ง10ตัวได้อย่างปลอดภัยพาลูกไปหาอยู่หากิน ดูแลรักษา สามารถเลี้ยงลูกได้ตั้ง10ตัว แต่ว่าลูกทั้ง10ตัวไม่รู้ว่าจะ เลี้ยงแม่ไก่ได้หรือไม่ แม่ไก่มันรักลูกมากนะถ้าตัวไหน มารังแก ลูกของมันมันก็จะเข้าปกป้อง มนุษย์เราก็เช่นเดียวกันนะมนุษย์เราบางคน มีลูก5 คน 10 คน ปัจจุบันคงไม่ถึง นะแม่มีลูก5 คน 10 คน จะสามารถเลี้ยงแม่คนเดียวพ่อคนเดียวได้หรือไม่ก็ไม่รู้แต่ถ้าได้ลูกดีมีคุณธรรม มีความกตัญญูกตเวที ก็จะสามารถเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ เพราะว่าพ่อแม่คือบุพการีบุคคล คือพระพรหมคือเทวดาคือพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเราได้ดู เรื่องของไก่ๆวันนี้แล้วก็ ดูเป็นอุทาหรณ์ว่ามันเป็นสัตว์ที่มีความขยันขันแข็ง หาอยู่หากินไม่หยุดไม่หย่อน ได้กินอิ่มบ้าง ไม่อิ่มบ้างก็ไม่บ่นไม่เคยมีไก่บ่น แต่โอ้ยวันนี้ไม่อิ่มไม่อิ่ม สู้ตลอด เยี่ยมจริงๆนะพ่อไก่แม่ไก่ทั้งหลาย